เป็นทีมนะคะไม่ทำงานเดียวๆได้ยเจะตายพอินแค่ลดน้ไม่รู้รทำได้ไหมทำได้เลยนะเออเล็กทำได้เด็กท ดีกว่าล้อกีกคแย่ี้องคุ่กคนคะอย่าทำตามเลยค่ะได้ค่ะคลิปนี้18บัวขึ้นไป1บววขึ้นไปเนด้ยังชวก่าตาหานได้ยังขอเซฟก่อนเซฟเลยเซฟเลยพร้อมนะครับเฮ้ยมาเซฟมาเซ แลเซฟเซฟก่อนึอีีกกดตัวเซฟกว่าใครอีกเอ้มีเซฟเลยเซฟแล้วตอนพวกแกคุยกันนะมีเซฟเลยมีเซฟแล้วโอเคมาบู๊กันเลยทุกคนแฮร์แล้วเว้ยแฮร์แล้วเว้ยไปเลยไปเลยอันนี้มึงขาดเคยอยู่ซะต้องเอารถงานนไหนใช่ไหอแล้วไก่กูอะไอ erm ้คุณจะเอากับข hey. hey. ้าวไปวะเออกับข okay. ้ามึงไม่แต่งอะ ไอ้ไอ้ไอ้ตาหวานไอ้หวานไอ้หวานาตาตามอมอาไปไอ้กูตตอไอ้มเอาไปไอ้เีกยเลี่ยตออเกูตายเสียงตายอ้มอายาา้เย่ไ้ออีกตาออกเย่ากูี่หย ออกง่นยแชมแมเอาอดี้ค่อยหน่อยจ้าายวๆงดี้อดดบอ้อดี้อดี้อดีอดอี้บอด้บบอดี้บอดีะอดี้บอดี้บอดีอ้ออีอออ้บบบด้ด จไปอีกไปอีกใครไปอีกใครไปอีกโอเคแป้งต่อเลยมาต่อเลยตามมาต่อเอ้ยอกแม่หยอกจอิ้กเอซอมบี้ตกไปจ๊ชุดกอกูอยู่ข้างนอกนะเนี่ยกูไม่เห็นชุดกอกไปไปโตอีมีมีอันเก็บชุดกอกูไ้นี่ไน่ม่เขแล้วมเนื้มีชุดกอแล้วมีง ง่าไง่ายอะขอไม่ได้เก็บไปนะเขาขอเนื้อนะอไปเลยเอ,เอาถุงเอหนุท้าอ่าะนุงเท้าวตาวานก็พี่เพชรเติมน้ำให้หน่อยใช้ถุงเท้าเชถุงเท้าเพดรงเท้าเพชนะอือฮื ในูถือแม่่เพียองนิดเดียวเท่านั้นเอ่นอ่ะเอาห่อนิดเดียวขอถุงเท้านนะอหูยนะนน่เยองนะเอนจะนนนนหมดนี่เหรอนิดเดียวของมึงไม่มีนะ้ำตกหยดหนึ่งเลยขอะไรเบ้คอค่ะ เขาดีเขาจะขาให้ตีน๊ยงทีจะใช้แบบจริงใจอะไรแปลกใช้เพชรก็ไม่เป็นไรไงรองเท้าของอาหารไม่ใันใช้เพชรรองเท้าเพชรหรอแปลกใช่แกจะใส่ไม่ได้เขาเอารองเท้าเด็กมาผู้บน่อก